ดีครับ
สวัสดีครับ
ผมตอนนี้อยู่ที่
ป่า
ป่า <laughs> มาเก็บอะไรคะ
มาเก็บมะม่วง
มะม่วงอะไรอ่ะเขาเรียกว่ามะม่วงอะไรอ่ะแต่บ้านเราอ่ะจะเรียกว่ามะม่วงกล้วยใช่ไหมครับ เนี่ยมะม่วงเจ๊กมะม่วง สวายเจ๊กสวายเจ๊กเนาะ เออมะม่วงนั่นแหละเอาพี่เต้เอาขวดน้ำใส่ในถังด้วย น้ำหมดแล้วไม่หิวน้ำอ่ะ นี่นะคะต้นต้นมันก็จะใหญ่ประมาณนี้นะนี่ต้นที่นี่จะมีหลายต้นเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ต้นของเขาหมดเลย เนี่ยเนี่ย เวลาลมพัดหรือฝนตกอ่ะ เขาก็จะร่วงลงมา ลงมาให้เราเก็บอันนี้มันนานแล้วลูก
เหรอ
นานแล้วนี่นี่ตรง หมดเลยใช่ไหม เนี่ยจะร่วงร่วงทิ้งเราจะเก็บเอาไปกวนนะคะ เก็บเอาไปกวน
มะม่วงกวน
อืม นี่ต้นมีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยส่วนตัวนี้จะเป็นต้นอะไรนะ ต้นอะไรวะ ต้นนุ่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 น อ่ะตามเต้ไปนะครับ อืมเต้เต้นี่ไงครับใช่ไหมเนี่ย นี่ไง นี่ไง เออไป กำลังหล่นใหม่อยู่นะเนี่ย เออได้ได้ผ่านผ่าน
นี่ นี่ครับ
ผ่าน เราเก็บไปแล้วรอบนึงได้สองถังสองสามถังนี้ อันนี้เราเรารอฝนเมื่อกี้ฝนทำท่าจะตกเนาะ
เกือบเต็มถุงแล้ว
เมื่อกี้อ่า เมื่อกี้ฝนทำท่าจะตก แต่ไม่ตกเนาะ
ไม่ตก
ก็เลยว่ารอดูว่าเออให้ลมให้ฝนตกเราจะได้เก็บได้เยอะๆลูกร่วงทิ้งนี่เต้ เอาไปกวนแล้วก็ตาก ตาก มันพังมันไอ้นี่หมดแล้วลูกมันนานแล้วพวกนี้มันนานแล้ว อืม
แข็ง
อืม
ไปตามข้อ
ตามมา เราเก็บไปแล้วรอบนึงนะตรงนี้
แข็ง
อืม
ป๊อกเลย โอเค
เห็นไหมต้นใหญ่มาก บรรพบุรุษปลูกไว้ให้นี่เต้ได้ไหม เนี่ยได้ไหมลูกใช่ไหม ลองดูดิ
แตกอันนี้ตอนนี้แตก
แตกหมดแล้วนะครับ ได้ไหมอันนี้หล่นใหม่นะเนี่ยใหม่ๆเลย
ตอนนี้เพิ่งหล่น
ถ้าใหม่ๆมันจะเป็นแบบไหนลูกสดๆเอาให้ เอาให้เพื่อนๆดูหน่อย
ลูกใหม่ๆก็จะเป็น
เอาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยลูก ลูกใหม่ๆมันจะเป็นลักษณะเอาเอาเอาถ่ายตรงเนี้ย
ตอนนี้
ตรงหัวค่ะ
นี่มันจะมียางยางอยู่
เนี่ย อ่าสดๆเลย
สับปะรด
มาที่ทุ่งนานะเนี่ย พี่เต้อันนี้ได้ไหมครับเนี่ยพี่เต้เนี่ย
นี่ต้าเต้เต้นู่นกองมันอยู่ตรงนั้นต้านั่นก็กองไว้น่ะ
โอเค
นี่นี่เก็บเอานี่
อันนี้มันมี
นี่มันมียางใหม่ๆ
เออไม่เป็นไรครับเอาไปตัดออกนิดนึงเนี่ยพี่เต้เนี่ยพี่แม่ว่าน่าจะได้ไหมเนี่ยเอาดูดิ
นี่เหรอ ตัวนี้หนูไม่แน่ใจ
เออได้ไหมอ๋อไม่เอาไม่เอามันช้ำแล้ว
มันก็เหมือนกัน
น่ะก็กองไว้ตรงนั้นเต้ตรงข้างหลังนี่
แล้ว
อืม อุ้ยนี่ไงนี่ไงเยอะแยะเลยนี่นี่สดสดจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยสดสดเลย สดสดเลย นี่ไงเต้เออมันก็หล่นเยอะอยู่นะอีกรอบนึงเนี่ย เมื่อกี้เรา
เมื่อกี้เราเก็บไปแล้ว
เก็บไปแล้วรอบหนึ่ง ได้ยินเสียงตุ๊บไม่รู้อยู่ตรงไหนหรอก
นะพอแล้ว เก็บมะละกอ
อุ้ยนี่ตรงนี้มาเอาหน่อยพ่อแล้วเข้าไปเก็บให้หน่อย เนี่ยตรงนั้นน่ะสองลูกนั้นน่ะใช่ไหม
ไหน
นู่นน่ะ
ออกดิ
อ่ะ
อืมกันถือไว้ก่อน
สับปะรด ใช่ไหมอ่ะ
นาน
นานแล้วเหรอ
ไม่นานหรอกใหม่ๆอยู่
ได้อยู่เนาะ ได้ยินเสียงตุ๊บมาตรงนี้ มันก็จะหล่นทั้งวันนี่แหละอ่านั่นแหละใช่ หล่นทั้งวันอะ
นี่ต้นอะไร
ฝั่งโน้นจะเป็นมะละกอที่เขา
ไป
นี่ไงต้นมะไฟเห็นไหม
ไฟลงข้างบน
โอ้มะไฟเพิ่งเห็นเพิ่งสังเกตเห็น เห็นไหมคะเนี่ยมะไฟนะเนี่ย
แต่ลูกมันเล็กไม่ค่อยกินหรอก
เออมะไฟนี้น่าจะเปรี้ยวน่าดูอ่ะ
มีต้นข้างในอยู่ต้นเดียว ที่เก็บเข้าไป มาเต้เอาพอแล้วมาลูกมา เอาไปพอแล้ว เต้มาพอแล้ว
เนี่ย หาดีๆก็มีเยอะอยู่ อยู่ใต้
พ่อใจเย็นๆสิ
นี่ไง โอ้ ดูคุณเต้
ไปไปหาที่
เสียงนกกระปูดมันร้อง
ทำกระจวมก่อน
หืม
ไปหาที่เราทำคอกวัว
นี่
ไปเก็บมะละกอก่อนมา สักลูกหนึ่งก็พอแล้วเนาะ
อืม โอ้ยเต้ เสร็จยัง เออสดไหม
โอ้ ลูกใหญ่เลย
พ่อไปที่ต้นไม้ละกอแล้ว วันนี้
นี่ไงครับพี่เต้ พ่อไม่เก็บเลยอะเดินผ่านหมดเลย เห็นไหมนี่แม่ว่าข้างในนี้น่าจะเยอะอะเอาไปใส่ถังก่อนไหม
ทางอยู่กับ
นี่นะคะข้างบนมันจะเป็น
พ่อป๋า
เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
มะม่วง
มะม่วงเนี่ยต้นมะม่วงต้นใหญ่เลย โน่นนะเต้นะโอ้นั่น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 
อืมลูกนั้น
อืม ระวังนะ ระวังเสื้อเปื้อนเสื้อ
หมดยัง
ไป เพื่อน
เดินดอมเนี่ยดอม ดอมถูกปีแล้ว
มะไฟมะไฟ เห็นมะไฟเนี่ยมะไฟ ต้นมะไฟ
นายอยู่เพลนารับหม้อหมู นอนอยู่เพล
โอ้ลูกใหญ่จังเลย
ลูกใหญ่เอาลูกเล็กๆก็ได้เอาลูกหนึ่ง
มาเก็บมะละกอไปตำกินกลับจากนี้ก็จะไปตำมะละกอกินกัน
เอานี่เยอะลูกข้างในหาตัวเกียบเนี่ย เดี๋ยวข้างหน้า เอาอันไหน นี่เล็กๆนี่ก็ได้เนาะ พอไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละแป๊บหนึ่งเออ
เฮ้ยเดี๋ยวมันหล่นลงไปในสวนเขาแล้วกัน
มาได้แล้ว
ใหญ่
<laughs>
เอามา
เลย ใหญ่มากเลยเพื่อน
มา
เออ
มาได้แล้วพอแล้วเอาถือมาสิ
เออนี่แหละกำลังกำลังเขาเรียกอะไรปะเหิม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 
กำลังหอม
อืม
แก
โอเคแค่นี้เลยครับอ่ะพี่เต้ไปยืนตรงฟางนั้นเร็วลูก แค่นี้ละค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายชอบกด subscribe กดไลค์ให้ลาเต้กับซานต้าด้วยนะคะวันนี้ซานต้านอนอยู่บ้าน
บ๊ายบาย
โอเค